สอบถามถึงความคืบหน้าเรื่องนี้กันนะคะ กับคุณวิเชียรพุทธิวินยูผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผู้ว่าคะ
สวัสดีครับคุณสุชาทิพย์สวัสดีครับคุณสาพรครับ
ค่ะจากข้อเสนอทั้งสี่ข้อของชาวบ้านที่ยื่นมาเนี่ยพอจะไปพิจารณาแล้วสี่ข้อนี้ข้อไหนที่น่าจะดำเนินการได้ทันทีบ้างคะ
คือคือที่ทำได้เลยเนี่ยนะครับที่ที่จังหวัดนนทบุรีทำได้เลยคือข้อสองกับข้อสาม
ค่ะ
ครับ
นะครับสำหรับข้อหนึ่งเนี่ยนะครับเราได้ทำหนังสือแจ้งไปทางกรุงเทพมหานครแล้วแล้วก็ทำหนังสือ
ค่ะ
ไปทางสปพอีกทางหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งตามข้อหนึ่งนั้นวันนี้ทางสปพนะครับได้กรุณานัดประชุมเพื่อปรึกษาหารือกันในทางเรื่องการแก้ปัญหาตอนบ่ายที่สปพ โดยจะมีทางสปพ ทางนนท์ทางกรุงเทพมหานครทางกรมชลประทานแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ครับ
ค่ะข้อสองและข้อสามที่ทำได้เลยนี่คือการกำจัดวัชพืชแล้วก็ที่ขอให้สปภ.ประกาศพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมเขตพิเศษใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อไม่ได้ครับไม่ข้อสี่ครับประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติพิเศษเนี่ยมันจะต้องไปแก้ระเบียบซึ่งมันเป็นมันเป็นอำนาจของทางทางทางส่วนกลางนะครับ
อ๋อข้อสามนี่คือ
ครับครับ
นี่เราก็ทำหนังสือแจ้ง
เครื่องสูบน้ำค่ะ
เราทำหนังสือแจ้งไปแล้วสำหรับเรื่องกำจัดวัชพืชกับติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบาย
อ๋อค่ะ
ออกไปน้ำออกไปจากพื้นที่ในทุกอำเภอให้อยู่ในระดับที่รถเดินสามารถสัญจรได้โดยไม่ต้องใช้เรือในวันที่หนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยเราเราสามารถเร่งทำได้เลยนะครับ
ทำได้เลยค่ะ
ครับแต่ว่าเปิดประตูระบายน้ำจาก ห้าสิบ เซนเป็น หนึ่ง เมตรเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่เราจะรับประชุมกันบ่ายนี้ไงครับ
อ๋อ จะประชุมบ่ายนี้
อืม ก็นั่นคือข้อหนึ่ง
ครับ
ครับครับแล้วแล้วผู้ว่ากทมว่ายังไงบ้างครับประเด็นนี้ฮะ
ครับ
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบถ้าเกิดว่าเปิดสูงกว่านั้นนะฮะ
เอ๊ะนั่นนั่นคือยังไม่ได้คุยกันฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพอคุยกันแล้วก็ไปคุยกันได้เหตุผลนะครับว่ามันยังไงนะครับ
อืม ครับ ฮะ
ซึ่งจริงๆเมตรหนึ่งไม่ได้อาจจะเหลือเก้าสิบห้าเซนหรือเก้าสิบเซนก็ออกมาเดี๋ยวคุยกันนะครับ
อืม
ครับครับวันวันนี้วันนี้ใครจะมาคุยกันบ้างนะครับท่านผู้ว่าครับ
เอ่อผมผมไม่ไม่ทราบนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะไปด้วยตนเองนะครับ
ฮะ
นะครับแล้วก็จะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมผมผมเจอท่านผอสวพท่านพลโทเอกประชาพรหมนอกเนี่ย
ค่ะ
ครับท่านท่านกรุณามามาตรวจพื้นที่น้ำท่วมในในจังหวัดนนท์พอดีนะครับเมื่อตอนช่วงประมาณสองทุ่มผมก็เลยกราบเรียนท่านนะครับท่านก็สั่งว่าอ่างั้นเดี๋ยวเราไปประชุมเพื่อร่วมแก้ไขปัญหาในตอนช่วงบ่ายที่สปพนะครับโดยท่าน
อืม อืม ครับ
อืมค่ะ
ก็จะเชิญทางทางท่านผู้ว่ากทมมามาร่วมด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ว่าไม่มาก็อาจจะเป็นตัวแทนหรือไงผมไม่ทราบนะครับหรืออาจจะมาด้วยตนเองนะครับ
ค่ะ ค่ะผู้ว่าค่ะเห็นตามข่าวบอกว่าประตูระบายน้ำฉิมพลีซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดประตูระบายน้ำที่อยู่ในคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยเปิดไปแล้ว
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมตรงนี้ถึงไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาการระบายน้ำได้คะ
ประตูอะไรนะฮะ
ประตูระบายน้ำฉิมพลีค่ะ
อ๋อฉิมพีนั่นมันอยู่ในความการดูแลของทางกรมชลประทานนั้นเปิดละ
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นมันมันเป็นแค่ประตูระบายน้ำที่ไอ้คลองมหาสวัสดิ์ไหลโฟเฉย
ค่ะ
ครับ
แต่ในความหมายที่ชาวบ้านต้องการคือ คลองซอยที่จะเชื่อมจากคลองมหาสวัสดิ์ลงไปในพื้นที่กรุงเทพมหานครเพื่อลงทะเล
อืมคือเปิด
อื ม
แต่ว่าไอ้ไอ้ประตูประตูฉิมพีเนี่ยมันเป็นมันเป็นประตูระบายน้ำที่เปิดในในคลองมหาสวัสดิ์จากคลองมหาสวัสดิ์คลองมหาสวัสดิ์แค่นี้
ทางระบายน้ำให้มากขึ้น อ๋อ
ครับ ครับคือคือที่ชาวบ้านมามาครั้งนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามาเป็นรอบที่สองแล้วเนี่ยคือก่อนหน้านี้มันมีอะไรแตกต่างกันบ้างครับท่านผู้ว่าครับที่เราแก้ปัญหาให้ไปเนี่ยครับ
ก็ <coughs> ก็อย่างอย่างอย่างข้อข้อแรกอย่างเงี้ยเดิมเนี่ยนะครับทางทางกรุงเทพมหานครไม่ได้เปิดประตูระบายน้ำนะครับเราก็
ค่ะ
อ๋อ
จะต้องมีการเปิดขึ้นห้าสิบเซน
ครับ
ที่พอเปิดขึ้นห้าสิบเซนพี่น้องก็มองว่าเอ๊ะมันยังมันยังไม่เป็นการ
อืม มันยังช้าอยู่ค่ะ
ปัญหานะครับมันน่าจะเปิดถึงหนึ่งเมตร
ค่ะ
แล้วก็เสนอเพิ่มไป
อืม
นะครับ แล้วก็แผนที่ที่เราพยายามให้ทางทุกท้องถิ่นเนี่ยเสนอมาว่ากำหนดเงื่อนเวลาว่าจะทำเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่ยังไงนะครับทีนี้เราก็ทำแล้วก็เราก็เรียนทางพี่น้องไปแล้วนะครับ
ฮะ ครับ
อืม
แล้วก็พี่น้องก็เสนอเพิ่มเติมมาอีกสี่ข้อตรงนี้
อ่า
ค่ะ
เราเราก็ก็เร่งดำเนินการให้นะครับ
ครับครับอย่างข้อสี่เนี่ยที่จะบอกว่าจะมีการชดเชยเยียวยาเป็นพิเศษเนี่ยตรงนี้ต้องต้องประสานกับทางไหนหรือว่าจะมีมีการไปคุยเป็นพิเศษตรงไหนยังไงบ้างฮะ
โอ้ตรงนี้เราทำมันมันเป็นอำนาจของทางรัฐบาลกลางครับ
อ๋อแต่เราก็ประสาน
อืม
เพราะว่ามันมันต้องไปแก้ระเบียบนะครับหรือว่าประกาศเป็นมติครม.หรืออะไรผมผมก็แล้วแต่ผมผมไม่ทราบนะครับตรงเนี้ย
ให้ อืม
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่อำนาจของผู้ว่าที่จะตัดสินใจเพราะว่ามันเกี่ยวเรื่องงบประมาณนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มันคงมันคงบังคับใช้เฉพาะนนทบุรีอย่างเดียวคงไม่ได้คงต้องมันต้องเหมือนกับจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับ
วัน ไม่ได้อืม ค่ะ
ครับครับ
บ่ายนี้นี่น่าจะได้ความชัดเจนทั้งสี่ข้อเลยไหมคะว่าอันไหนได้ไม่ได้ยังไง
เอ่อสองข้อก็ก็ก็ไม่มีปัญหาแล้วไงฮะข้อสองข้อสามมีข้อหนึ่งฮะที่ที่ไปคุยกัน
ค่ะค่ะ
อ๋อเหลือข้อหนึ่งข้อเดียว
แล้วข้อสี่นั้นก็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 อยู่ในในในเอ่ออำนาจอยู่ในดุลพินิจของของทางทางส่วนกลางนะครับ
อืม ครับครับ
ค่ะค่ะเอาละค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้ว่านะคะ
ครับครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณวิเชียรพุทธิวินยูผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะคะ
อืม
คือข้อเรียกร้องทั้งสี่ข้อเนี่ย ข้อสองกับข้อสามคือเรื่องการกำจัดวัชพืชแล้วก็เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำเนี่ยน่าจะทำได้ทันทีแต่ว่าเรื่องข้อแรกที่บอกว่าจะให้เปิดประตูระบายน้ำต่างๆเนี่ย
ครับ ฮะ
เดี๋ยวสปภ.นัดประชุมบ่ายนี้ต้องมาพูดคุยกันด้วยเหตุและผลว่าได้ไม่ได้มากน้อยแค่ไหนยังไงจาก
อืม ใช่
ห้าสิบ เซนจะเป็นหนึ่งเมตรเนี่ยจะเป็นไปได้หรือเปล่า
อาจจะไม่ถึงอาจจะแปดสิบเก้าสิบไหมอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยส่วนข้อสี่เนี่ยก็คงจะต้องให้รัฐบาลว่าสปภ.เป็นผู้ดำเนินการกันต่อไปสำหรับมาตรการในการเยียวยาชดเชยเป็นกรณีพิเศษก็อาจจะไม่ใช่ที่นี่ที่เดียว
อ่าค่ะ ค่ะ ใช่
ก็พื้นที่อื่นๆด้วยที่เจอหนักๆเนี่ยเห็นบอกว่ารัฐบาลก็จะให้เป็นพิเศษอีกนะฮะ
ค่ะ คือต้องพิจารณาหลายพื้นที่เพราะว่าไม่ใช่แค่นนทบุรีที่เจอน้ำท่วมหนักนะคะ
อืม ครับแต่ไงแล้วแต่เนี่ยชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะสิบเอ็ดโมงจะมาฟังคำตอบอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้น่าจะได้คำตอบเป็นที่น่าพอใจนะฮะ
ค่ะก็รอกันดูนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
อืม ครับ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามข่าวกันต่อค่ะ